สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jume DIY ครับ คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่สนใจที่จะประกอบเครื่อง ซี เอ็น ซี ด้วยตัวเอง แต่ประสบปัญหา การปรับ กระแสนะครับ การปรับกระแส driver เจ้าตัว DRV แปดแปดสองห้า เจ้ามิเตอร์ตัวนี้นะครับ เจ้ามิเตอร์เนี่ยขึ้นศูนย์ศูนย์ตลอดนะครับ ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร โอเค ถ้าเกิดว่าพิมพ์เป็นคอมเมนต์ต่อไปก็อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า ผิดพลาดขั้นตอนไหนไปนะฮะ เพราะจริงๆแล้วการปรับกระแสเนี่ย มันไม่ใช่ขั้นตอนที่ยากอะไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรก เรายังไม่ต้องเสียบสาย stepper motor นะครับ ยังไม่ต้องเสียบนะครับ ขั้นตอนที่สอง เช็คตำแหน่ง เช็คตำแหน่งขาของตัว DRV แปดแปดสองห้า ให้ดีนะครับ เช็คตำแหน่งให้ดี โดยสังเกตจากขา อี เอ็น นะครับ ขา อี เอ็น เนี่ย ขา อี เอ็น ให้ตรงกับตำแหน่ง อี เอ็น บนบอร์ด นะครับ เช็คให้ดีนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ขั้นตอนที่สาม power supply สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์เข้ากับตัว ซี เอ็น ซี Shield เช็คสายบวกลบให้ดี เสียบไว้นะครับ เสียบไว้ และขั้นตอนที่สี่ อย่าลืมนะครับ ทำการเสียบสาย ไฟเข้าบอร์ด Arduino ด้วย เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ต่อ ใส่เครื่องคอมเราด้วย ทำการเปิดสวิตช์ power supply นะครับ สิบสอง โวลต์ด้วยนะครับ ปรับ ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ นะครับ มาตรงวัดกระแสตรง ปรับมาที่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ลองเช็ค power supply เราก่อนนะครับ โดยเสียบตรงนี้นะฮะ เสียบตรงนี้ เช็คไฟเข้าบอร์ด ซี เอ็น ซี Shield ก่อน ประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ ขั้นตอนต่อไป สายปลั๊กสีแดงจิ้มลงไปตรงบริเวณตรงนี้นะฮะ บริเวณตรงนี้ ตรงที่ปรับ ปรับกระแสตรงนี้ สายดำให้เราไปจิ้มที่ขั้วลบดูนะครับ ขั้วลบดู ขั้วกาวนะฮะ ขั้วกาว จะเห็นว่าของผมมันก็จะ ขึ้นตามที่ผมกำหนดไว้ก็คือประมาณ ศูนย์จุดหก จากขั้นตอนนะครับก็ลองก็ลองเช็คดูนะครับว่า ลืมเปิดตัวไหนหรือเปล่า สำคัญเลยก็คือเราต้องเสียบสาย ยู เอส บี เข้ากับบอร์ด Arduino ด้วยแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟ สิบสอง โวลต์ ถ้ายังไม่ขึ้นก็ลองสลับช่องดูนะครับลองเอาตัว ดี อาร์ วี แปดแปดสองห้า เราเนี่ยไปใส่อีก แกน X แกน Y อะไรก็ได้นะ แล้วถ้ายังเสียก็ลอง เอาตัว ดี อาร์ วี แปดแปดสองห้า ตัวใหม่ลองมาเช็คดู นะครับว่ามันเสียไหมนะฮะ แต่ถ้ายังเสียอยู่นะครับ เราก็ต้องลองเช็ค มันอาจจะมีปัญหาเรื่อง power นะครับหรือเรื่องบอร์ด ซี เอ็น ซี Shield เนี่ยมันอาจจะเสีย เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คลองเช็คนะครับว่าไฟ สิบสอง โวลต์นะครับมันเข้าตัว driver หรือเปล่านะฮะถ้าเกิดว่ามันยังขึ้นศูนย์ศูนย์นะครับ ปิด power supply ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตรงตำแหน่งของไฟเลี้ยงบอร์ด ดี อาร์ วี แปดแปดสองห้า มันจะอยู่อยู่บริเวณประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้ แล้วก็ทำการเปิด สวิตช์ power supply เดี๋ยวผมจะจิ้มตรง input นะครับ power input ของ มอเตอร์ คือ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ เดี๋ยวผมจะมาเช็คตรงนี้นะครับ เช็คตรงขาตรงนี้ ว่ามันมีไฟเข้ามาไหม นี่นะครับ สิบสอง โวลต์เหมือนกันนะฮะ สิบสอง โวลต์เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราเช็คอย่างนี้แล้ว ไฟไม่เข้า สิบสอง โวลต์ตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า บอร์ด ซี เอ็น ซี Shield เราอาจจะเสียนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีความรู้ก็อาจจะเปลี่ยนตัว เก็บประจุตัวต้านทานอะไรพวกนี้ไปแต่ถ้าไม่มีความรู้ก็ซื้อใหม่ซื้อตัวใหม่นะฮะ